ซุปน้ำดำไหตี้เหลาทำอะไรก็อร่อย สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำข้าวหน้าขยำแซลมอนสไตล์ญี่ปุ่นด้วยน้ำซุปน้ำดำไหตี้เหลากันนะ เริ่มจากการย่างแซลมอนใส่เกลือใส่พริกไทยและมะนาวลงไป ย่างในกระทะด้วยไฟแรงให้ด้านนอกสุกแต่ข้างในยังมีความชุ่มฉ่ำวันนี้เราจะกินกับซอสน้ำดำครีมมาโย น้ำดำที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้เป็นของไหตี้เหลานะทุกคน สามารถกดได้ที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะ สูตรก็จะมีเป็นน้ำดำสามสิบกรัมมาโยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะ ผสมให้เข้ากันให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันได้เลย รสชาติจะออกหวานเค็มนัว จากซอสมาโยที่เราทำได้เอง ต่อมาเป็นวิธีการจัดจานนะ จัดข้าวใส่จาน ใส่ท็อปปิ้งใส่ได้เลยตามใจชอบ แต่วันนี้เราจะใส่เป็นเห็ดผัดสไตล์ญี่ปุ่น ยำสาหร่าย แตงกวาหั่นเต๋าเนาะ แล้วก็ปูอัด เพิ่มความหอมด้วยสาหร่ายโรยหน้า และความกรุบกรอบจากหอมเจียว ใส่พระเอกของเราแซลมอนเนื้อจุยซี่ ราดซอสให้ดูน่าทาน ปริมาณตามความชอบได้เลย คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ตกแต่งด้วยไข่ออนเซนโรยด้วยต้นหอมซอยเพิ่มเติม ขอแซ่บเพิ่มด้วยหอมเจียวอีกนิดนึง และทุกคนอย่าลืมนะ กดในตะกร้าได้เลย